สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ สิบเอ็ด ตุลาคม วันนี้ก็จะพามาดูประเด็นเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็มีอยู่ สองสาม ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของ การฉาบเนาะ ฉาบผนังตรงเนี้ยนะครับ ก็มีพื้นที่ประมาณนะครับ สิบสองคูณแปดเนาะ เก้าสิบหก ตารางเมตร ครับ ประเด็นก็คือ เอ่อ ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่เนาะ ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วก็ใช้ ปูนนะ วัสดุเนี่ยที่เป็นปูน คอนกรีตผสมเสร็จ ไม่ใช่ผสมเสร็จนะ <laughs> ปูนฉาบทั่วไปนะ ปูนสำเร็จนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เท่าไหร่ นี่นะครับ ของเราใช้ตาเสือนะ เพราะว่าช่างที่นี่ชอบตาเสือนะ แต่แต่ละช่างแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ข้อดีของตาเสือบอกมันก็ลื่นดี นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับอันอื่นนะครับ ประเด็นที่หนึ่งนะ ประเด็นที่สองก็จะ ชวนมาคุยว่าพื้นที่ตรงนี้ ประมาณสี่คูณแปดนะ สี่แปดสามสิบสอง ตารางเมตร แล้วก็บวกนี่อีกประมาณ เอ่อ แปด ตารางเมตรก็แล้วกันนะ เป็นสี่สิบ ตารางเมตรนะครับ ก็จะคุย ชวนคุยว่า ใช้เวลาเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ใช้วัสดุไปถึงปูนฉาบนะ สำเร็จเนี่ย เท่าไหร่ แล้วก็ใช้คน เท่าไหร่นะ ในการทำ อ่ะ นี่ก็นี่ช่างเปาะนะ กับตุลา วันนี้ก็ทำเกือบเสร็จแล้ว อ่ะ อันดับแรกดูตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า ตรงนี้แผงนี้นะครับ แผงนี้ อย่างที่บอกไปว่าประมาณ แปดสี่สามสิบสอง นะ แล้วก็พวกนี้อีก แปด ก็ตีซะว่า สี่สิบ ตารางเมตรนะครับ นี่ทำตั้งแต่เช้านะครับ ใช้คนเนี่ยประมาณช่วยกันนะ คำว่าช่วยกันเนี่ยคือตอนขึ้นปูนนะ เอาปูนขึ้นมานะ แล้วก็ถึงมา ฉาบเนาะ เนี่ย เอาเฉพาะตอนนี้นะ ช่วงที่จับเสียมจับติดปุ่ม อะไรเนี่ยไม่นับนะ อันนั้นเขาเตรียมงานก่อนหน้านี้หลายวันแล้วนะ แต่ค่อยทำไป อ่ะ ทีนี้ตรงนี้นะครับก็ ใช้เวลานะตั้งแต่เช้า ถึงตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสาม บ่ายสามนะ ก็น่าจะเสร็จตอนบ่ายสี่โมง นะ ซึ่งก็ถือว่าหนึ่งวันพอดี เดี๋ยวผมถ่ายเห็นนะ แผงเนี้ยหนึ่งวันพอดี นะครับรวมอันนี้ด้วยนะครับรวมฝั่งนี้ สี่สิบ ตารางเมตรหนึ่งวันพอดีระยะเวลาสิบคน นะครับเพราะว่าทำไมต้องสิบคนครับตอนเอาปูนขึ้นมาเนาะ มันขึ้นยากต้องลำเลียงขึ้นมา จะไม่เหมือนกับตอนที่เราฉาบ ฉาบแบบนั้น ฉาบแบบนั้นนะยืนฉาบคนสองคน หรือคนเดียวก็สามารถทำได้หรือสองคนช่วยกัน นะครับก็จะเร็วกว่านะครับ แล้วก็ใช้ปูนน้อยกว่าเพราะว่า ความเรียบนะความเรียบของของหน้าเนี่ย พอมันไม่ไม่ไม่ได้ขรุขระมาก ก็ใช้น้อยส่วนอันเนี้ย ก็เนื่องจากว่าพื้นที่มันเยอะเนาะ ความเรียบเนี่ยมันไม่ค่อยเรียบก็จะทำให้ใช้ปูนมากนะทีนี้จากประสบการณ์เอาประสบการณ์ของช่างเลยนะช่างแจ็ค ช่างแจ็คก็บอกว่า เนี่ยปูนเนี่ยใช้ประมาณนะหนึ่งลูกคือห้าสิบกิโลนะ ประมาณ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบห้า บาทแล้วแต่ซื้อมากซื้อน้อยนะ ประมาณสี่สิบลูก น่าจะสี่สิบลูกนะจากการคำนวณ แต่จริงๆนี่ไม่ได้นับนะ เนี่ยนะครับสรุปประเด็นก็คือว่าตรงเนี้ย สี่สิบตารางเมตร นะครับใช้เวลาหนึ่งวัน ใช้คนสิบคนใช้ปูน ฉาบสำเร็จนะอันนี้ใช้ฉาบสำเร็จ ก็ประมาณสี่สิบลูกเนี่ยตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยวันนี้ก็น่าจะทำบางส่วนเนาะ เนี่ยอันนี้ก็เท่าไหร่ล่ะ เอ่อน่าจะห้านะ ห้าเมตรคูณแปด ห้า แปด สี่สิบเหมือนกัน นะครับแต่อันนี้ก็คือ เอ่อยังไม่ได้เตรียมงานนะก็ จะทำไม่ได้นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะประมาณ หนึ่งวันแหละ คราวนี้มาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นแผงใหญ่นะ ส่วนที่เป็นแผงใหญ่นะครับ แผงใหญ่เนี่ยเอาเฉพาะการเตรียมนะจับปุ่ม ติดตะแกรงกรงไก่อย่างนี้นะ อืมก็วันหนึ่งนะอย่างน้อยก็หนึ่งวันนะครับ ก็ต้องใช้คนเท่าไหร่เนี่ยอย่างน้อยก็หกคนเนาะช่วยกัน นะครับแล้วก็ฉาบเนี่ยวันหนึ่งเสร็จไหมดูแล้วไม่เสร็จเนาะ ไม่เสร็จเนี่ยต้องสองวันนะครับ ก็ ระยะเวลาสองวันนะ ในการเตรียมในหนึ่งวันคนก็ประมาณอย่างน้อยต้องหกคนนะครับ ถ้ามีแบบว่าอืมอย่างน้อยก็ต้องสี่อ่ะห้าคนอ่ะ เพราะว่ามันอยู่ในที่สูงแล้วมันเดินลำบากเนาะ เนี่ย พื้นที่นะครับประมาณ เก้าสิบหก ตารางเมตรนะ สิบแปด เอ่อ สิบสองคูณแปดนะ เก้าสิบหก ตารางเมตร ก็มีการติดตะแกรงกรงไก่อย่างนี้เนาะ ติดตะแกรงกรงไก่นะครับ แล้วก็จับปุ่ม ปุ่มที่จะเป็นตัวกำหนดระดับนะ อย่างนี้ก็จับไปแล้วแต่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ อืม ก็จับห่างๆประมาณเมตรครึ่ง นะครับ ห่างกันประมาณเมตรครึ่ง อ่ะ อันเนี้ยหนึ่งวันไปแล้วนะครับ ทีนี้การฉาบเนี่ยใช้วัสดุเท่าไหร่นะ ก็จากการคำนวณก็ ประมาณนะครับ เก้าสิบสอง กระสอบ เก้าสิบสอง ถุง ไม่เรียกกระสอบหรอก เขาเรียกถุงละเนี่ย เพราะว่ามันไม่ได้เป็นกระสอบแล้ว มันเป็นถุงพลาสติก ก็ไม่เชิงพลาสติกชัดทีเดียวนะครับ ไม่รู้มันเป็นวัสดุอะไรนะ เป็นกระดาษนั่นแหละนะ อืม เนี่ยนะครับ นี่ปูนฉาบทั่วไป นะครับ แต่เผอิญ
ต้องคุยปูนข้างล่างเหมือนว่าเขาจะขึ้นปูนแล้ว
เผอิญ นี่มองเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ปูนฉาบทั่วไปตาเสือ
ปูนเขาก่อนตัด
นะ ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ <laughs> แต่ว่าใช้เยอะเลย แต่ไอ้ตาเสือเนี่ยเยอะนะครับ ก็จะเป็นห้าหกร้อยลูกแล้วเนี่ย หกร้อยลูกแล้วมั้ง นะ ซื้อจากร้านเดียวนี่แหละ ร้านก็ไม่มีไม่มีอภินันทนาการมาให้เลย <laughs> อ่ะ ตรงนี้นะครับก็ประมาณ เก้าสิบหก เก้าสิบหก ถุงครับ แต่ว่าทั้งแผงนู้นอีกนะครับ ก็เลยรวมๆแล้วตอนนี้ก็อย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูก นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูก ก็ใช้เวลา เฉพาะฉาบอย่างเดียวเนี่ย เอ่อ อย่างน้อยก็สิบคนนะ สิบคน สองวันนะ วันเดียว ไม่เสร็จไม่เสร็จ ครับ แล้วก็ เนื่องจากว่า อืม เป็นที่สูงนะ ทำงานลำบาก ดังนั้นก็ เอ่อ มันจะหนักตอนขึ้นปูนนะ เอาปูนมาผสมเนี่ย ก็คงส่งมาจากตรงนี้นะครับ ส่งกันมาแล้วก็ยืน นั้นเฉพาะคนส่งเนี่ยก็ต้อง สี่ห้า คนละ ในสิบคนเนี่ย ส่วนคนที่เอาปูนไปป้ายป้ายป้ายนี่ก็อยู่ สี่ห้า คน นะ อย่างน้อย สิบ คนถึงจะเสร็จ สองวันในการฉาบนะครับ ส่วนการเตรียมการก็นั่นแหละ พูดไปแล้ว เอ่อ ว่ามัน มันยังดีที่จุดที่ติดตะแกรงกรงไก่เนี่ยไม่เยอะนะครับ ก็คือว่าติดง่าย ยาวไปเลย ยาวไปเลย แต่ว่าพื้นที่ที่ต้องมาทำปุ่ม นะ ปุ่มที่ เอ่อกำหนดระดับเนี่ย มันก็เยอะและทำลำบากเนาะ พอเยอะทำลำบากก็เลย ไม่แน่อาจจะครึ่งวันเนี่ยก็ทำเสร็จเนาะ ตรงนี้นะ แต่อย่างไรก็ตาม ก็ พรุ่งนี้ก็คือก็ต้องทำตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งเนาะ ครับ ดังนั้นพรุ่งนี้ก็งานสองส่วนนี้ อันนี้ก็กันฝนนะ มีตรงนี้กันฝนก็ไม่ต้องกังวล นะครับประเด็นทวนนะครับแผงนี้ แผงนี้นะ ใช้วัสดุนะปูนฉาบสำเร็จเนี่ยเท่าไหร่ก็ กะที่ประมาณ หนึ่งตารางเมตรต่อหนึ่งกระสอบนะที่นี่นะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งถุงหนึ่งถุง เนี่ยเนี่ย ใช้คนอย่างน้อยสิบ คนนะ สิบคน สองวัน เวลาสองวัน ในการฉาบอย่างเดียวครับก็โดยสรุปก็เป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ วันนี้ก็มีเวลาเหลืออยู่บ้างก็จะได้เตรียมบางส่วน ทำฉาบได้เลย นะครับ จะได้ลดภาระงานในวันพรุ่งนี้ได้นะครับติดตะแกรงกรงไก่ก็ประมาณนี้เนาะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะเนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้เอ่อ สี่สี่หุ่นก็คือครึ่งนิ้ว นะครับ ครึ่งนิ้วคูณครึ่งนิ้ว เราใช้ตา เล็กนิดหนึ่ง ครับอ่าอย่างที่เห็นนะทำไมต้องติดนะพอดูอย่างนี้จะเห็นชัดเลยว่ามันจะเป็นตัวที่ทำให้ปูนมันเกาะอยู่ นะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอ่อเดี๋ยวก่อนจบก็ให้ดูตรงนี้นะครับว่าเสร็จแล้ว เนี่ยตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ถึงประมาณ สี่โมงเย็น ได้แผงนี้กับแผงนี้ สี่สิบตารางเมตร ประมาณสิบคน นะครับ โอเคงั้นวันนี้คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ